ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟร้งค์ แลมพาร์ดอาจจะกระเด็นตกเก้าอี้กุนซือเชลซี หากว่ายังคงพาทีมทำผลงานแย่เช่นนี้ต่อไป สิงโตน้ำเงินครามชนะเพียงแค่นัดเดียวจาก ห้า เกมหลังสุดในเวทีพรีเมียร์ลีก ส่งผลให้เริ่มเกิดเสียงวิจารณ์อย่างหนักจากทั้งแฟนบอลและสื่อในอังกฤษ ทั้งที่ก่อนหน้านี้พวกเขาทำผลงานได้ดีชนะ สี่ จาก ห้า เกม อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าตอนนี้บอร์ดบริหารของเชลซีเริ่มที่จะพิจารณาเกี่ยวกับอนาคตของแลมพาร์ดไว้บ้างแล้ว และพร้อมกำหนดกรอบเวลาในการกลับมาทำผลงานที่ดีให้ได้อีกครั้ง ไม่เช่นนั้นก็มีโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องแยกทางกัน ในรายงานเผยต่อไปว่าบอร์ดบริหารสิงโตน้ำเงินคราม ได้เล็งไปที่ยูเลี่ยน นาเกลมันกุนซือคนเก่งของอาร์เบไลป์ซิกให้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่ง หากต้องแยกทางกับแลมพาร์ด รวมไปถึงยังมีชื่อของเบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือเลสเตอร์ และโธมัส ทูเคิ่ลที่เพิ่งแยกทางกับปารีสแซงต์แชร์กแมง ทั้งนี้แลมพาร์ดกำลังเตรียมทีมเพื่อลงเล่นกับแมนซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ ต่อด้วยมอร์แคมป์ในศึก เอฟ เอ ครับ เคร็ก เบอร์ลี่กูรูของ อี เอส พี เอ็น และอดีตนักเตะของเชลซีมองว่าการเซ็นสัญญากับแจ็ค กรีลิชจะเป็นประโยชน์กับทีมมากกว่าไค ฮาแวร์ตซ์ ฮาแวร์ตซ์เพิ่งย้ายจากไบเออร์เลเวอร์เซนมาอยู่ในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ โดยค่าตัวเบ็ดเสร็จรวมถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวก็ยังคงโชว์ฟอร์มไม่ได้ตามที่คาดหวังนัก จนเริ่มมีกระแสวิจารณ์ถึงความคุ้มค่าในการย้ายทีมดังกล่าว ในทางกลับกันกรีลิชเองกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัด โดยทำไปแล้ว ห้า ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบสี่ นัดในลีก และพาทีมสิงห์ผงาดของเขารั้งอันดับ ห้า ของตารางคะแนน ผมจะไม่ต่อต้านการเซ็นสัญญากับแจ็ค กรีลิชเลย เขาทำได้ยอดเยี่ยมอีกครั้ง มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมาก เบอร์ลี่กล่าวกับ อี เอส พี เอ็น เอฟ ซี เขามีแทบทุกอย่างในขณะที่ตอนนี้ฮาแวร์ตซ์กำลังสับสน และแวร์เนอร์ก็สูญเสียความมั่นใจ ติโม แวร์เนอร์อาจจะเป็นคนละเรื่องกัน เพราะกรีลิชเป็นมิดฟิลด์ที่เขาทำได้เกือบทุกอย่าง ส่วนแวร์เนอร์ก็เป็นตัวรุกซึ่งฮาแวร์ตซ์ก็เช่นกัน แม้ว่าเขาจะสามารถลงมาเล่นต่ำได้ แต่กรีลิชจะให้ทางเลือกกับพวกเขามากกว่าฮาแวร์ตซ์ในฤดูกาลนี้เขาเล่นสูงขึ้นกว่าเดิม และการที่แลมพาร์ดส่งกองเต้กับโควาซิชลงตรงกลาง กรีลิชก็สามารถที่จะเล่นสูงขึ้น และเขาจะทำได้แทบทุกอย่างเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นทางเลือกของพวกเขาไหม แต่ผมคิดว่าสโมสรส่วนใหญ่ในพรีเมียร์ลีกคงอยากจะคว้ากรีลิชมาร่วมทีมในราคาที่เหมาะสม กูรูสอนแลมอยากปั้นแวร์เนอร์ต้องให้ยิงโทษ อลัน เชียเรอร์ตำนานกองหน้าพรีเมียร์ลีกสอนมวยแฟร้งค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีว่าเพิ่มความมั่นใจติโม แวร์เนอร์กองหน้าปืนฝืดต้องมอบตำแหน่งเพชฌฆาตจุดโทษแทนจอร์จินโญ่ที่ช่วงหลังพลาดบ่อย จอร์จินโญ่เพิ่งพลาดจุดโทษเกมบ็อกซิ่งเดย์ที่แพ้อาร์เซนอลหนึ่งต่อสาม ส่วนแวร์เนอร์เป้าสะอาดต่อเนื่อง สิบเอ็ด เกมทุกรายการ ดังนั้นจึงสมเหตุสมผลที่จะปลดหน้าที่แข้งอิตาเลียนเพื่อส่งมอบแก่หอกค่าตัว ห้าสิบสาม ล้านปอนด์สำหรับฟื้นความมั่นใจ ส่วนกรณียังพลาดอีกก็ตัวใครตัวมัน เขาไม่มีสิทธิ์ไปเคาะประตูห้องทำงานเจ้านายเพื่อบอกว่าตัวเองสมควรได้ออกสตาร์ทเกม เพราะเมื่อคุณดูโอกาสที่เจ้าตัวพลาดก็ไม่สมควรเป็น สิบเอ็ด คนแรก เชียเรอร์เขียนไว้กับ The Athletic ยู เค เพราะจากประวัติศาสตร์สอนไว้ว่าเรื่องแบบนั้นไม่ควรทำ อย่าหาทำ แต่มันก็ยังพอมีทางให้ทั้งสองฝ่ายอย่างแวร์เนอร์หรือแลมพาร์ดหาประโยชน์ได้ หากผมเป็นแวร์เนอร์จะปรี่หาบอลทุกครั้งเวลาเชลซีได้ยิงจุดโทษ ตอนนั้นบอสจะเรียกเราไปคุยเอง พฤติกรรมแย่งยิงจุดโทษระหว่างผู้เล่นเชลซีมีให้เห็นแล้วตอนแทมมี่อับราฮัมไปแย่งจอร์จินโยซึ่งภายหลังแลมพาร์ดก็ต้องเป็นคนเคลียร์ เซซาร์ อัซปิลิกวยต้ากัปตันทีมเชลซียอมรับว่าผลงานสโมสรปลายศักราช สองพันยี่สิบ นั้นน่าผิดหวัง แต่ด้วยศักยภาพรวมๆประสานกับการทำงานหนัก เชื่อว่าเมื่อเปลี่ยนปีปฏิทินทุกอย่างจะดีขึ้น ทีมของแฟร้งค์ แลมพาร์ดออกอาการเมาหมัดเมื่อแพ้ถึง สามจากห้า เกมลีกหลังสุด ชนะ หนึ่งเสมอหนึ่ง จากมองถึงตำแหน่งแชมป์ทำไปทำมาหลุดจากโควต้าแชมเปี้ยนลีกแล้ว อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีมองเป็นเรื่องปกติของซีซั่นที่ยาวนาน ขอเพียงล่องนาวาฝ่าคลื่นลมไปได้ ท้องทะเลที่สดใสรอคอยอยู่ เราจำเป็นต้องกู้หน้าจากเกมสุดสัปดาห์ก่อนที่แพ้อาร์เซนอล หนึ่งต่อสาม แต่ก็ผิดหวังอีกที่ไม่ได้ สาม แต้มในการเสมอแอสตันวิลล่า หนึ่งต่อหนึ่ง ในการให้สัมภาษณ์เว็บไซต์ทางการ ในทีมเราก็พูดกันให้แสดงความเป็นนักสู้ออกมา เพราะเราผิดหวังกับผลงานเอามากๆ โดยเฉพาะเกมกับอาร์เซนอล เพราะสิ่งที่แสดงออกมาระดับช่างห่างไกลกับที่เคยทำได้เมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน ทั้งนี้กระแสโคโรนาไวรัสระบาดในอังกฤษรอบสองรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทางกัปตันเชลซีขอเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนการ์ดอย่าตก เพื่อที่ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกอย่างจะได้สามารถกลับสู่สถานการณ์ปกติ ทั้งแฟนบอลที่จะได้เข้าสนาม รวมถึงผลงานสิงห์บลูเข้าฝัก ผมอยากเห็นแฟนบอลเข้าชมเกมเต็มสนาม นั่นคงเป็นสัญญาณที่บอกว่าเรากลับสู่ชีวิตปกติแล้ว อัสปริกต้าเสริม เป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมา คนมากมายต่างเผชิญความยากลำบาก งานหลายอย่างทำบนความเสี่ยง เท้าเหยียบสองแคมทั้งความรับผิดชอบแบบตั้งปฏิบัติตามกฎ ผู้คนกำลังฟันฝ่าช่วงเวลายากลำบาก แต่เราก็ต้องพยายามกันต่อ คิดบวกเข้าไว้ หวังว่าสามารถจบเรื่องนี้ไปสักพัก เพื่อสิ่งที่ดีกว่าและผมมั่นใจอนาคตข้างหน้ามนุษย์จะมีความสุขกับทุกวินาทีมากขึ้น สถานการณ์ล่าสุด รัฐบาลสหราชอาณาจักรอนุมัติให้ใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ของนักวิจัยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ที่พัฒนาร่วมกับบริษัทแอสตราเซเนกาเป็นที่เรียบร้อย ส่องมุมสื่อ ฮาแวร์ตซ์แจกของขวัญอดีตเพื่อนร่วมทีม ฮอตเดิลเผยสิงห์เคยเกือบเซ็นเบิร์กแคมป์ คอสตาอาจ return ล่าตะข่ายพรีเมียร์ลีก ฮาแวร์ตซ์มอบของขวัญอดีตเพื่อนร่วมทีม ไค ฮาแวร์ตซ์มิดฟิลด์สิงห์บลูได้รับคำชื่นชมจากการกระทำในช่วงเทศกาลคริสต์มาส โดยอดีตเพื่อนร่วมสกัดไบเออร์เลเวอร์คูเซน แข้งชาวเยอรมันส่งเสื้อทีมเชลซีและการ์ดขอบคุณไปให้กับบรรดาเพื่อนเก่าสำหรับการสนับสนุนที่เคยได้รับตลอดการค้าแข่งกับทีมห้างขายยา รูดี้โฟเลอร์ผู้อำนวยการบริหารสโมสรเลเวอร์คูเซนดีใจกับการกระทำของฮาแวร์ตซ์ในครั้งนี้ ผมดีใจกับเรื่องนี้มากและได้กล่าวขอบคุณเขาไป โฟเลอร์กล่าว นี่แหละคือใคร เขายังเป็นเด็กน้อยในสโมสรของพวกเรา สำหรับของขวัญนนั้นเป็นกล่องที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ โดยมีโลโก้ของเชลซีพร้อมตัวอักษร เค เอช จากการเปิดเผยของ Daily Mail ฮาแวร์ตซ์ย้ายจากเลเวอร์คูเซ่นมาเล่นที่แสมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์ โดยเขาอยู่กับสโมสรดังจากเยอรมนีนานถึง สิบ ปี ฮอดเดิลเผยสิงห์เคยเกือบคว้าตัวเบิร์กแคมป์ เกล็น ฮอดเดิลอดีตผู้จัดการทีมเชลซีที่ปัจจุบันผันตัวเป็นกูรูฟุตบอล เปิดเผยถึงความใกล้เคียงที่จะได้เซ็นสัญญากับเดนิสเบิร์กแคมป์อดีตศูนย์หน้าทีมอาร์เซนอล ในการให้สัมภาษณ์ผ่านพอดแคสต์ The Glenn Hoddle Footy Show เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขาย เขาเผยว่าการขาดซึ่งเงินทุนทำให้ดีลคว้าตัวดาวยิงชาวดัชแมนต้องล่มลง เบิร์กแคมป์เป็นนักเตะที่เราเกือบได้ตัว เราเคยเกือบทำได้ โดยมีรุดกริดย้ายเข้ามาในเวลาเดียวกัน เขากล่าว แต่เงินมีอยู่ไม่พอ ตอนนั้นมันไกลเกินเอื้อมสำหรับพวกเรา ดิเอโก้ คอสตาอาจ return พรีเมียร์ลีก ดิเอโก้ คอสตาอาจไม่ได้ลงเผชิญหน้ากับเชลซีในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกรอบต่อไปกับแอตเลติโกมาดริด อดีตศูนย์หน้าเดอะบลูยกเลิกสัญญากับแอตเลติโกโดยมีผลทันที นั่นทำให้เขาอำลาสโมสรก่อนกำหนด หก เดือน ตามการยืนยันโดยเดอะการ์เดียน กองหน้าทีมชาติสเปนตกเป็นข่าวลือกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีก อาทิวูฟและอาร์เซนอล นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่าโชเซ่ มูรินโญ่ นายใหญ่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ให้ความสนใจด้วย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เดียโก้ ซิโมเน่ผู้จัดการทีมแอตเลติโกมาดริดกล่าว สโมสรได้คุยเรื่องความต้องการกับเขา และเหตุผลส่วนตัวของเขา เราพบหนทางในการช่วยเขาโดยไม่ส่งผลเสียหายกับสโมสร ทุกอย่างทำให้ทุกฝ่ายโล่งใจครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ